ไม่เป็นไรหรอก เข้ามาแล้วช่างมันขี้เกียจออกแล้ว เดินออกมาไม่ได้ แป๊บนะขอดูแบตแป๊บโอเค แบตเท่าไหร่แล้ว5 60% โอเคสวัสดีหนึ่งคนนะคะดีดีดีจ้า <coughs> เจ็บคอ ทำไมมีเซิร์ฟแต่ว่าสองคนเอาเป็นทีมก็ได้อะ เอาเข้าสิวะ <coughs> รอ มีคนอ่ะ3เราอยู่สีอะไรชมพูปะ ถูกต้อง ตูไม่เข้าอันนี้ เอ๊ะ ดูสิว่าไม่มีใครเข้ามาเลย ยาวๆเลย ดูดีสองคนเมื่อกี้หลุด 5 5 5 5ยาวๆเลย เอาที่สบายใจ เอาที่คุณสบายใจค่ะเอาที่สบายใจ ดูนะเอาที่สบายใจ อ้อยขึ้นไม่ได้ ออกไปดิ โอ้ยเมื่อไหร่จะเริ่มเกม รอ ดี55สวัสดีหนึ่งคนนะคะ รอกี่นาทีแล้ว ไม่ใช่กี่นาที7 4 3คือตอนแรกเราจะใช้อีกแอปหนึ่งแล้วแต่ว่า แอปนั้นน่ะคือเวลาเรา stream แล้วว่ามันก็จะบอกว่าไม่สามารถ stream ได้ เซลเซนอะไรเนี่ยแหละจำไม่ได้แหละ ก็เลยมาต้องมาใช้แอปนี้แทนนะครับ ต้องมาใช้แอปนี้แทนนะครับ เล่นดีกว่า เลื่อนไปข้างบนหน่อย